ผมก็คิดว่ามันวิวดีนะครับผมเพราะว่าจากแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าออกมาแล้วนะ
ใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าแถมมีเออบ้านที่แบบสมัยเก่าครับผมคือแบบมันมันดูหรูหราดีอะนะ
อ่าแล้วคุณมีความคิดที่จะมาอีกรอบไหมฮะ
ผมก็มีนะครับถ้าผมมีรถแล้วนะแต่นี่ผมยืมเพื่อนมาผมเลยยัง ยังไม่ค่อยจะมีวิธีมาที่นี่สักเท่าไหร่นะครับผม
อ๋อแล้วคุณมีจุดหมายที่จะไปต่ออยู่ไหมฮะ
ผมมีแน่นอนครับผมเดี๋ยวผมจะไปที่เป็นสวนแก้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูทีพีนี้ครับผมไปกันเลย
ปกติ โอ้เกลียดเสียงรถจริงรู้ไหมดูรถอะ ถ่ายใช่ไหมเออถ่าย เลี้ยวซ้ายไม่ ตรงไปเลยอ่ะไม่เออแต่มึงอ่ะไม่แต่มึงไม่ มันสวยหรือเปล่าวะ ไปขวาเว้ยเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตัดไม่ใช่เลี้ยวซ้ายกูรู้กูรู้ มึงต้องแข็งแข็งอันนั้นก็ต้องแข็งอ่ะไม่ใช่ มึงถ่ายมึงถ่ายไปเลย มึงจะเอา insert slow มึงถ่ายวิวเลยก็ได้ ถ่ายวิว
โอเคนะฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะเราก็ได้มาอยู่ที่อะไรครับผม
สวนแก้ววนารามฮะ
ใช่ครับผมซึ่งที่นี่คือที่ที่เขาแบบอะไรวะ ถ่ายรูปหรือว่าชอบชมวิวนะฮะ และที่เราไปจากเมื่อกี้เราจะเห็นเออเป็นเพจของเออ เออธนวัฒน์นะครับเป็นธนวัฒน์นะครับผม ซึ่งเขียนจะเป็นเออ
น่ะมีความขวัญให้ด้วยนะ
ได้ผมลองอ่านดูนะแต่ผมอ่านไม่เป็นนะฮะ
พอดีซี อี โอของเราตกภาษาไทยฮะ
ใช่ครับผมเติมหนึ่งก็เติมสองครับผม
<laughs>
ขนาดมหนึ่งเนี่ยครับมันตกภาษาไทยสี่ศูนย์แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่มาเล่าเรื่องราวอะไรเนี่ย
อ๋อ
โอเคถ่ายวิวนะ ก็ไม่ใช่นะครับ
โอ้โหเด็กแว้น
หยุดครับหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยคุณอ่ะ
มีมีใบ
ครับคุณมีใบขับขี่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้วคุณขับรถได้ยังไงนะ
เพราะมีกุญแจอยู่ติดมืออยู่ครับ
ไปไหนอย่าไปอย่าไปอย่าไป ไอ้บ้า
<laughs> น้ำมันหมด
คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ฮะ ฮะ อย่าหนีสิ
สงสัย
อย่าหนีสิคุณ
สงสัยน่าจะเขินกล้อง
เราไปกันต่อเถอะนะ
เอาไป
ไปด้วยนะได้ไหมครับ
ไม่
<laughs> ตอบอย่างนี้เลยเหรอ
โอเค ซึ่งเรา ซึ่งเราควรจะให้เออ
พอดีว่ารถผมมัน
What the fuck <laughs>
รายการกูไม่ได้ดำเนินต่อแล้ว เรารับทางเลยไหมครับ
เออรัดเลยไหม
โอ้โหไปแล้ว
เกินไปนะบางที
ครับผมท่านผู้ชมเราได้รับทางมาแล้วนะครับผมซึ่งเราก็จะไปเออฝั่งนู้นจะเป็นคฤหาสน์นะฮะ อาจจะหลอนนิดนึงนะ ใช่ไหม
โอ้โหใช่ ใช่จากประสบการณ์ที่ผมเคยเข้าไปนะ
นิดนึง เห็นว่าช่วยหน่อย
ฮะ
ช่วยช่วยลุง เจ็บดี โอเคเราไปกันต่อครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเจ็บครับ ไม่น่าจะ
ชนเลยครับชนเลยชนเลย
พี่น้องชาวไทย
คุณดูแต่ละคนสิครับ ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ย
ล้ม <laughs> ใช่
หยุดเลยคุณหยุดเลย
คุณนี่
คุณด้วย
<laughs> ชนเลย
ลงจากรถเดี๋ยวนี้ลงจาก จากที่นี่เลยไม่ใช่กู
ไปไปไป
ดีกูไปไม่ตายเลยเลยเหี้ย
เหมือนมันล่าท้าผียังไงไม่รู้
โอ้ย โอ้
ยังจะตาม
ได้นะ
ยังจะตามอีก
ถ้าวิวมันถ้าวิวบ้านนี้มันติดอะไรก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับว่ามันติดอะไรนะฮะ
ใช่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ถ้าใครเห็นอะไรก็บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์นะไม่ใช่ช่องคอมเมนต์นะ
ใช่แต่ตอนนี้ผมไม่ไม่อยากเห็น เราจะขอแนะนำห้องน้ำครับผมเป็นห้องน้ำที่มีคุณภาพสูงที่สุดนะครับ ห้องน้ำนี่นะผม
ไปเรา
ไม่
ไปเราไปดูกัน
ไม่ไม่ไปตรงนู้น ไม่เราจะไม่ ไม่เราจะเสียงดังไม่ได้นะท่านผู้ชม
เขาทำงานกันอยู่
ใช่แต่เขาจะว่าเรามา
เกียน
ก่อกวนอาละวาดนะครับ
เกียนใช่ไหม
ใช่ น่าจะเป็นเออ น่าจะเป็นแหล่งกำเนิดไฟหรือว่าที่ยิงไฟอะไรสักอย่าง
ผมว่าที่เขาขังก็ซิล่านะ
ไม่ใช่เออ
ใช่น่าจะเป็นที่เขาขังจริงอะ
ถ่ายหมดทุกอย่างเลยที่คุณเห็นนี่คุณถ่ายหมด
<laughs>
ที่ต่อไป
ไปต่อเลย
เราอาจจะไม่รู้บ้างนะครับว่าที่ไหนเป็นที่ไหน เราจะ
มามาหาดูกันเองก็แล้วกัน
ใช่
บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะ
ยินดีต้อนรับสู่
อย่าลืมโดเนทให้ซานอีแซดด้วยนะฮะ
เออหลัง
บอกบอกเบอร์โดเนทนะฮะ มีเปล่า มีเปล่า
มันจะอยู่ในช่องด้านล่างนะครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับผมจบ
นี่ฮะชื่อ
แล้วก็
ไปดูชื่อ
ถ่ายสักนิดหน่อย
อ่า คุณรู้สึกว่าที่นี่เนี่ย มันสวยไหมครับ
มันก็ตามแล้วคุณลักษณะลักคุณทุยคุณลักษณะที่คุณเห็นตั้งแต่เมื่อกี้นะผมว่ามันสวยงามหรือไม่นะแต่ตอนนี้เออจะมีคนรบกวนพวกกูอีกแล้วครับ
อ่าโอเค แล้วก็ คุณมีความคิดที่จะทำ อี พี ต่อไปหรือไม่ครับ
ผมมีแน่นอนครับผมถ้าถ้า อี พี นี้มาถึงประมาณสักร้อยวิวนะครับผมจะทำอี
อ่าฮะ
พี ต่อไปแน่นอนครับผม
โอเค
แต่ผมก็ต้องคิดหาที่ที่จะไปซะแล้วครับผม
แล้วคุณมีความคิดที่จะเปิดเผยตัวแฟนคุณไหมครับ
ผมว่าเขาจะรู้กันทั้งโรงเรียนแล้วนะครับผมว่าแฟนผมเป็นใครนะ
อ๋อโอเคงั้นข้ามไปครับ
ใคร ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ
ข้ามไป
ดีไปนะไป
รีบไปรีบไปเอาแล้วผม
ดีกูมื่อนะ บอกว่าดีไปนะ
โอ้โห มึงเท่าไหร่
นะ
กวนกูทำไมฮะ
กูไม่ได้
ไปแล้วหมดต้องรอบสองรอบสิ
ไม่
ไปเร็วๆ
ไม่
ไป
มันติดแล้วนี่ จะไปจะไปฉี่นะเอ้ยจะสมนาห้องนี่
นี่ มึงไปทางนั้นก็ได้ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก กูตายเลยพระเจ้า
ไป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 พี่โจรหลวงอาจารย์
<laughs>
เออ
โอเค
โอเคเราไปกันต่อดีกว่า เราได้เที่ยวเราก็สนุกอย่างว่านะ เดี๋ยวผมก็จะไปเอ่อชมวิวต่อนะเราจะไปถ่ายวิวเอ้ย เราจะถ่ายวิว เราจะไปถ่ายวิวกันต่อนะครับ ก็คือเรายังไม่เบื่อนะเราอยู่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ค่ำอ่ะ
อ่ะอยู่ค่ำยังได้ใช่ไหม
ได้ได้เลยเพราะว่ามันมีความสวยงาม แล้วเขาก็ดูแลปรับปรุงตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเขาแบบวันหนึ่งนี่เขาไปแบบไปทำอะไรเซไม่ใช่แบบนี้นะ เพราะว่าสถานนี้มันเหมือนเปรียบเสมือนเออ มีนักบวชมาอยู่นะครับหรือแม่ชีหรือเปล่า
น่าใช่